มองกล้องหน่อยเร็ว
คนโสดจะช่วยโทร
ขอเก็บภาพบรรยากาศสวยๆสักนิดหนึ่งครับ ยังไม่ทันไรเลยลิ้นพันกันแล้วเฮ้ย
ที่คนที่ใจดำต้องดูเป็นประจำว่าทำให้นอนช้ำใจ โดนผู้หญิง
รู้สึกว่าวันนี้ผู้หญิงเสื้อลายจะหน้าตาดีที่สุดในรถนะครับ
พูดคำว่า
ใครวะใครวะ
เคยอกหักจากความรักคนมีแฟนของแฟนของเราเขาไปห่าง ขออภัย จำได้ไหมแฟนชาวบ้าน ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่
อีกหนึ่งค่ำคืนที่สวยงามครับ
คุณมีแฟนก็ขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้
มีความสุขมากมายทุกท่านในมาเที่ยววันนี้ครับ
ไว้เป็นแบบรอจ่ายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสด
ซิงเกิลที่ขอมารอกันสักครู่เดียวครับ
ฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะช่วยโทรมา
เอานี้เต้นให้ลืมโลกไปเลยนะครับ
เคยอกหักจากความรักคนมีแฟนของแฟนของเราเขาไปหา
ฉลองสักนิดนึงให้ฉลองสักนิดนึง ฉลองว่ากูโดนผัวทิ้งแล้ว
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คุณมีแฟนก็ขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ที่มีแฟนเก่า